สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
ก้าวคะพี่ติคะทราบไหมคะวันนี้ว่าเราสามคนมาทำอะไรกัน
พี่จะพาหนูมาเที่ยวใช่ไหมคะ บ้า เขาจะพาไปเลี้ยงข้าว
ผิดทั้งคู่เลยค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องทั้งสอง และน้องๆที่กำลังชมเราอยู่ มาทำความรู้จักกับศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีบทบาทและหน้าที่ในการจัดอบรม ศึกษา ดูงาน และให้บริการวิชาการ รวมทั้งการให้บริการที่พักส่วนใหญ่ จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานภายนอก ปีละกว่า 8,000 คน จากกว่า 20 หน่วยงาน ด้วยศักยภาพของโครงการทั้งทางด้านตำแหน่งที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก รวมทั้งเส้นทางคมนาคม ทั้งทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมา รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราช ที่อยู่ในช่วงดำเนินการ อีกทั้งจังหวัดสระบุรียังเป็นที่ตั้งของโรงงานทางด้านอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก จึงเป็นโอกาสสำคัญสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการดำเนินกิจกรรมในด้านต่างๆ อีกทั้งยังสามารถนำความเชี่ยวชาญทางทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริง โดยจัดให้มีพื้นที่ปฏิบัติการถาวร อันจะเปลี่ยนโอกาสสำคัญต่อการพัฒนาวิชาการ ที่มีต่อการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนและการวิจัยที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบัน ให้เป็นกระบวนการที่เอื้อให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงมากขึ้น มีผลโดยตรงต่อการเพิ่มความรู้ ความเข้าใจ และการเข้าถึงความต้องการอันแท้จริงของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ได้พัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระบบ ตามแผนแม่บทฉบับที่ 1 อันได้แก่ เขตอนุรักษ์ เขตแนวป่าสงวนเดิม เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และงานวิจัยด้านนิเวศวิทยา รองรับงานวิจัยมากกว่า 20 โครงการ อ่างเก็บน้ำขนาด 700,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก เขตศูนย์วิจัยเฉพาะทาง มีพื้นที่ทำการวิจัยต่างๆ มีอาคารสถานีวิจัยทดลอง มีการออกแบบโครงสร้างพื้นฐาน ถนน ระบบสาธารณูปโภค ทั้งไฟฟ้าและประปา ที่รองรับงานวิจัยด้านอุตสาหกรรมต่างๆ และยังเป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และพื้นที่การวิจัยเพื่อการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านปศุสัตว์ เขตบริการวิชาการและการศึกษา ประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์ ศูนย์ฝึกอบรม อาคารเรียน ห้องประชุม ตลอดจนอาคารที่พัก โดยมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีศักยภาพรองรับกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมการเรียนการสอนในพื้นที่ การฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่เพื่อการพัฒนาพื้นที่และเป็นต้นแบบ โครงการฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างสมดุลที่ได้มูลนิธิอีฟโรเช่และบริษัทอีฟโรเช่ประเทศไทยจำกัด ผสานกำลังกับบุคลากรและเหล่านิสิตจุฬา รวมทั้งประชาชนในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมาก โครงการปลูกป่าทดแทนโดยการใช้เชื้อราเอ็กโตไมคอไรซาเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าและระบบนิเวศ และเพื่อเป็นการประยุกต์ใช้จุลินทรีย์ราเอ็กโตไมคอไรซาช่วยการปลูกป่าไม้วงไม้ยาง เพื่อการฟื้นฟูระบบนิเวศของป่าสงวน โครงการโรงเรียนหญ้าแฝก การปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดิน เพื่อปกป้องการพังทลายของหน้าดิน และฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และการแสดงให้เห็นรูปแบบของการปลูกแฝกในรูปแบบต่างๆ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนต่อไป
โอ้โห ที่นี่เรามีกิจกรรมเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือส่วนหนึ่งของบทบาท หน้าที่และความสำคัญของศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญที่เรายึดถือเป็นหลักคือ การนำความรู้ที่ได้จากทฤษฎี และงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคืนสู่ชุมชน ท้องถิ่นและประเทศชาติ
สร้างนวัตกรรมเพื่อก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่ทรัพยากรธรรมชาติ ต่อยอดทรัพยากรท้องถิ่น และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สมดั่งพระราชปณิธานพระผู้สถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่มุ่งหวังให้มหาวิทยาลัยเป็นหลักเฉลิมพระนคร ประสงค์ดั่งคำขวัญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ว่า
เกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน